ต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนี่ยเต็มไปด้วยความโศกเศร้าตั้งตัวไม่ทันมันเร็วมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยตั้งตัวไม่ทันมันเป็นช่วงเวลาสั้นมากแล้วก็ ชีวิตน้องชายจบเลยถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยคนที่สูงอายุเนี่ยครับที่จากไปที่เป็นสมาชิกครอบครัวของเราเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เราคาดคิดได้ง่ายกว่าแต่เนื่องจากว่าเป็นเป็นน้องชายอายุน้อยกว่าเนี่ยครับและอายุก็ไม่มาก นึกไม่ถึงจริงๆ ผมเป็นคนที่ค่อนข้าง emotional เนื่องจากว่าตั้งแต่เด็กก็เป็นอยู่แล้วทีนี้เนี่ยพอเริ่มร้องเพลงเนี่ยรวมถึงการแสดงด้วยเราก็ต้องใช้ความรู้สึกอยู่ตลอดเวลามันก็เหมือนจูนและฝึกตัวเองให้รับรู้ถึงความรู้สึกอะไรได้เร็วมากมันก็เป็นอะไรที่ต้อง balance กันสองอย่างเมื่อเกิดเหตุการณ์ของน้องชาย น้องชายเนี่ย เป็นมะเร็ง และไปเร็วมากสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยผ่านตรงนั้นไปได้คือไอ้รู้สึกรู้สึกอยู่แล้วแต่ผมเห็นคนอื่นเนี่ย handle ได้ค่อนข้างไม่ดีอย่างเงี้ยครับก็คือแน่นอนก็มันเป็นเรื่องที่ทุกคนตกใจผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยแหละที่จะต้องพาทุกคนผ่านตรงนั้นไปให้ได้ผมต้องเข้มแข็งเพื่อคนอื่นในเวลาเดียวกันนี่ข้างในนี่มันเศร้ามากแต่ว่า ถ้าใช้เหตุผลเนี่ยคือดีกว่าเขาเป็นมะเร็งและเขา suffer หรือทรมานอยู่เป็นนานหลายปีมันไม่มีอะไรที่มัน perfect นะครับแต่ว่าบางอย่างมันก็ต้องแลกเปลี่ยนกันซึ่ง ในวิในสถานการณ์นี้ ก็คิดว่า สิ่งที่ทำไปนะครับก็คงเป็นเรื่องจำเป็นต้องทำ โดยที่ก็ต้องเป็น เสา ที่แข็งแรงให้คนอื่นได้มายืนพิงในช่วงที่เขาจะล้ม คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันไม่ได้อยู่กับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งสักเท่าไหร่หรอกเพราะความเข้มแข็งเนี่ย มันไม่ได้มีง่ายๆหรอกการที่จะสูญเสียคนใกล้ตัวเนี่ย ที่จะเศร้าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ควรจะเศร้าให้มากที่สุดเลยนะครับไว้ทุกข์ให้มากที่สุดเลยแต่ว่า มันต้องมีวันหนึ่งที่เราต้องเดินต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะร้องไห้ร้องไปเลยนะครับ จะเศร้าก็เศร้าเต็มที่ไปเลย แต่ว่าเวลาไม่เคยรอใครเวลามันเดินอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะไป จมปลักอยู่กับเรื่องโศกเศร้าเนี่ย ไม่มีประโยชน์ให้กับใครและคนที่เสียไปเนี่ยครับแน่นอนว่าเขาจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เศร้าถึงที่สุด และลุกขึ้นมาเดินต่อ Beautiful Mind ยังมีสิ่งดีๆในวันพรุ่งนี้เสมอครับ